รถถังเบา Scorpion หรือที่รู้จักในชื่อเต็มว่า FV101 Scorpion เป็นหนึ่งในยานเกราะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ออกแบบโดยสหราชอาณาจักรมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาและความเร็วสูงถูกสร้างขึ้นเพื่อภารกิจลาดตระเวนและโจมตีอย่างรวดเร็วในสนามรบ รถถังนี้ได้รับความนิยมในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยที่มีการจัดซื้อและนำเข้ามาใช้ในกองทัพบกไทยเพื่อเสริมกำลังรบ Scorpion ใช้ปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตร เป็นอาวุธหลักสามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูง ระบบขับเคลื่อนใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่มีประสิทธิภาพสูง และช่วงล่างที่ออกแบบมาให้สามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ 8 ตันรถถังนี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและว่องไว มีความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับรถถังประเภทอื่น ความเบาของตัวรถช่วยให้สามารถขนส่งทางอากาศได้โดยเครื่องบินลำเลียง เช่น C-130 Hercules อีกทั้งยังสามารถลอยตัวข้ามแม่น้ำหรือลุยน้ำลึกได้โดยไม่ต้องดัดแปลงมาก รถถัง Scorpion ยังมีระบบป้องกันเบื้องต้นที่ดี แม้จะไม่ได้มีเกราะหนาเท่ารถถังหลัก แต่ก็เพียงพอต่อการป้องกันกระสุนเบาและสะเก็ดระเบิดในสนามรบจริง โดยเฉพาะในภารกิจลาดตระเวนลึกหรือการเข้าโจมตีในพื้นที่แคบ Scorpion แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ การใช้งานในประเทศไทยรถถัง Scorpion ถูกนำมาใช้งานในหลายพื้นที่รวมถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อสนับสนุนภารกิจลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดน นอกจากนั้นยังถูกใช้ในการฝึกซ้อมทางทหารและแสดงแสนยานุภาพในการสวนสนาม รถถังนี้สามารถบรรทุกลูกเรือได้ทั้งหมด 3 นายประกอบด้วยผู้บังคับการพลขับและพลยิงอุปกรณ์ในห้องบังคับการมีความทันสมัย มีระบบสื่อสารที่ช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญ รถถัง Scorpion ได้รับการปรับปรุงให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนและกล้องมองกลางคืน เพื่อให้สามารถปฏิบัติการในเวลากลางคืน หรือสภาพแวดล้อมที่มีหมอกควันหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รถถัง Scorpion เป็นตัวอย่างของยานเกราะที่ผสมผสานระหว่างความคล่องตัว ความเร็วและอำนาจการยิงได้อย่างลงตัวโดยเฉพาะในสนามรบที่ต้องการการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและโจมตีอย่างแม่นยำ ปัจจุบันแม้ว่ารถถัง Scorpion จะเริ่มถูกแทนที่ด้วยรถถังรุ่นใหม่ในบางประเทศ แต่ก็ยังมีหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยที่ยังคงใช้งานอยู่และยังมีบทบาทในกองทัพอยู่ไม่น้อย ความน่าเชื่อถือของระบบต่างๆ การบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยากและอะไหล่ที่หาได้ง่ายทำให้ Scorpion เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับงบประมาณของกองทัพ Scorpion ยังเป็นต้นแบบขององค์การออกแบบรถถังเบาในยุคต่อมา โดยมีรุ่นต่างๆ ที่พัฒนาต่อยอดจากพื้นฐานของมัน เช่นรุ่นที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาดใหญ่ขึ้น ระบบควบคุมอัตโนมัติและการใช้กรอบแบบคอมโพสิตรถถังเบา Scorpion จึงไม่ได้เป็นแค่เพียงยานพาหนะทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การออกแบบยุทโธปกรณ์ที่เน้นประสิทธิภาพและความคล่องตัว ประเทศไทยที่มีการนำ Scorpion มาใช้งานได้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการเลือกใช้ยุทโธปกรณ์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านยุทธศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ Scorpion กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่อยู่ในความทรงจำของประชาชนไทย โดยเฉพาะในงานวันเด็กแห่งชาติที่มักจะมีการนำรถถัง Scorpion มาแสดงต่อหน้าสาธารณชนให้เด็กๆ ได้สัมผัสเรียนรู้และเข้าใจบทบาทของทหารและยุทโธปกรณ์ทางทหารของประเทศ หากพูดถึงรถถังเบาในประเทศไทย ชื่อของ Scorpion ย่อมเป็นชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึงอย่างไม่ต้องสงสัย